วันนี้เรามาพบกันในช่วงจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่ว่าปีนี้รู้สึกจะไม่ค่อยคึกคักสนุกสนานอย่างปีที่ผ่านๆมาว่าไหม เราเนี่ยแหละค่ะจะช่วยสร้างบรรยากาศและให้แนวคิดของท่านในการที่จะดำรงตัวดำรงตนอย่างไร ในปีใหม่ 2541 ที่จะมาถึงนี้ สิ่งที่แล้วมาก็แล้วกันไป หนี้ที่แล้วมาก็แล้วกันไปวงเล็บฝากบอก IMF ใช่ไหมมันควรจะอย่างนั้นอะไรมันแล้วมาก็แล้วกันไป ส่วนหนี้ใหม่ไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ความเจ็บปวดคงจะไม่มีอีกแล้ว เพราะเท่าที่ผ่านมานั่นก็สาหัสสากรรจ์พอประมาณ
ก็มีการแซวเหมือนกันนะครับว่ายุคต่อไปนี้นี่ถ้าเงินไม่ค่อยพอใช้เนี่ยนะครับน่าจะเอาของไปแลกเงินกันระบบ barter แลกเปลี่ยนนะครับแต่ไม่เกี่ยวกับการเอางูไปแลกกับเก้าอี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนั้นเขาลือกันเฉยๆนะครับก็ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดินนั้น ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เพียงแต่กรุณาอย่าเลื้อยไปเลื้อยมาบ่อยนักคนเวียนหัวนะครับ ก่อนๆผมเจอแท็กซี่ครับนั่งขำเฉยนะครับไม่น่าเชื่อนะผมขึ้นไปนั่งปั๊บแกก็ขับไปแบบคุณโอ้ขับแท็กซี่เดี๋ยวนี้นะขาดทุนบางวันขับเหลือ200
นั่งขำเฉยเป็นยังไงอ่ะ
บาท <laughs> ภูมิต้านทานคนไทยไม่เหลือกินจริงๆนะครับและแกหันมาทางผมนะผมก็ต้องยิ้มเลยครับพี่พี่โชคดีนะครับคนอื่นก็ขาดทุนตั้ง500แกว่าเลิก <laughs> และแกบอกปี Amazing Thailand เนี่ยนะครับเราอาจจะดึงเงินเข้าประเทศไทยเยอะๆถ้าสร้างการยอมรับให้แก่ชาวต่างชาตินะครับแต่ก่อนท่านเห็นไหมครับเวลามีการเรียกคนขึ้นเครื่องบินนะครับมีป้ายบอก TG 1 2 3 TG 3 4 5ขึ้นมาเฉยๆต่อไปนี้ผมจะแนะให้ทางการท่าอากาศยานเนี่ยนะครับการบินไทยทำใหม่ครับก็จะบอกป้ายขึ้นเครื่องบินแต่ละทีจะมีกินนารีเหาะมาปุ๊บครับจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นถือป้ายเป็นครั้งๆเลยนะครับผมว่าฝรั่งผมทึ่งนะแล้วอยากมาเที่ยวนะครับคอยแถว airport ไม่เป็นไรนะครับคอยดูกินนารีเพราะกินนารีนะครับก็จะแต่งอยู่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่แต่งเลยนะครับ
ท่านผู้ดำเนินรายการบอกว่า ปีใหม่นี้นะครับหน้าตาก็จะได้สดใสทั่วจะดีขึ้นเพราะปีที่แล้วมีหนี้เยอะแล้วปีนี้ก็จะไม่มีอีกถูกต้องที่สุดเพราะไม่มีใครให้กู้แล้ว <laughs> นะฮะ ปีใหม่นี้เราลองเอากันอย่างนี้ดีบ้างไหมพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราลองมาเปลี่ยนทำใจให้มันอะไรล่ะอย่าไปหน้าบึ้งมันมากเกินไปนะฮะทำหน้าสบายๆเวลาเจอกันก็ทักกันสวัสดีครับอาจารย์สุริวงศ์บ้านถูกยึดหรือยังครับ เจออาจารย์เดียวผมว่าสวัสดีครับท่านด็อกเตอร์เป็นยังไงครับยึดเรียบร้อยรถ แต่ก็ เวลาสมมติพูดกันให้เพราะขึ้นนะอย่างจราจรเจอจะมาจับใบขับขี่เราอาจารย์จรก็บอกสวัสดีครับขอชมใบขับขี่หน่อยได้ไหมครับ อย่ามาทำเรื่องปั๊บขี่มาไม่เอาแล้วเลิกกันปีนี้เราจะมีเพราะในรัฐบาลใหม่เนี่ยเราจะมีปลาไหลผัดเผ็ดนะ
อืม
จานเด็ดสตอกุ้ง
อ่า
ผัดผักบุ้งอยุธยา แต่สุดท้ายต้องลืมไม่ได้ต้มโค้งงูเห่า ขอยืมอาจารย์วีรพงศ์มาใช้หน่อยนะ ทีนี้เรื่องละคำพูดเนี่ยนะไฟแนนซ์นี่มันก็หมายไฟมันก็ร้อนนะฮะ ต่อไปนี้ใครจะมากู้ไฟแนนซ์เนี่ยรับรองไม่มีนู่นนี่เน่า เพราะใครจะมากู้เนี่ยเราทำสัญญาแล้วต้องมีภรรยามาค้ำด้วย ถ้ายึดได้ทั้งเมียเลยอ่ะ ยึดหมดเลยดูจะไปเน่าได้ยังไงฮะใช่ไหม แม่ผมนี่ฟังมาเลยนะคนนึงกระโดดตึกตายฆ่าตัวตายไอ้หนึ่งก็ตายนี่ก็ตาย ปีนี้อยากจะขออย่างนี้ได้ไหม โลงก็แพง ธูปก็แพงเทียนก็แพงผ้าหุ้มศพก็แพงน้ำมันเผาศพก็แพงนะ ที่วัดพระยังคิดแพงอีก เหรียญบาทใส่บาทยังแพง คนมาทำบุญก็น้อยใส่ซองน้อยอีก เอ๊ะทำยังไงดีเอาอย่างนี้ใครอยากตายลงชื่อไว้ก่อน อย่าเพิ่งตายพอปีหน้าเศรษฐกิจดีแล้วบอกขอตายเป็นอันดับแรกเราจะจัดคิวให้อย่างดีเลย อย่ากลัวเห็นไหม
ยุคนี้ก็บอกแล้วว่าเป็นยุคซึ่งเราพวกเราทุกคนต้องทำใจนะครับทำใจได้ และก็เราก็มามองปีใหม่นี้ปัญหาของบ้านเมือง เศรษฐกิจสังคม การเมืองต่างๆเนี่ยมันมาผูกพันกับพวกเราอย่างไรนะครับ เช่น เรื่องการเมือง ท่านทราบไหมครับว่าการเมืองเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องของฝ่ามือ ฝ่ามือไม่ได้ฝ่ามือธรรมดาเขาเรียกฝ่ามือกลับไปกลับมา
เราคงเคยได้ยินใช่ไหมครับตลาดนัด คนเคยรวย ที่นั่นก็มีรถเก่ามีอะไรเยอะแยะ หลังๆได้ข่าวจะมีคนเอาเมียเก่าไปวาง ผมเห็นด้วยกับ Amazing Thailand ของอาจารย์สุรวงศ์นะครับ เวลาชาวต่างชาติมานั่งรอสนามบินก็จะมีกินนารีลอยมา แล้วก็ใส่แบบครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะ อาจารย์ยังไม่พอครับครึ่งหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่ใส่ครึ่งล่างฝรั่งจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ ผมอาจจะไปนั่งอยู่สนามบินนะครับ วันๆนอกไปไหนแล้วเนี่ยนะครับลอยไปลอยมา แต่เวลาประกาศไงชัดๆหน่อยแล้วกันนะครับสนามบินส่วนใหญ่บางทีเนี่ยฝรั่งตกเครื่องบินก็เพราะเหตุเนี่ย ประกาศไม่ค่อยชัดติ้งนองติ้งนอง attention please attention please Mr. คำตการทำนุนวัน number one thank you ฝรั่งเลยตกเครื่องไปหลายคนแล้วนะครับ นั่งประกาศทั้งวันไม่รู้เรียกใครก็ไม่รู้เนี่ยนะครับฉะนั้นประกาศให้ชัดหน่อยพี่มนัสนะครับมาบอกนะว่าสวัสดีครับแหมเวลาเจอกันเดี๋ยวนี้นะเป็นไงครับบ้านถูกยึดหรือยังเป็นไงไฟแนนซ์เลือดยังเขาจะถามแบบนี้จริงๆนะวันนั้นผมเจอผู้จัดการคนหนึ่งสวัสดีครับผู้จัดการ ทำงานที่ไหนครับเนี่ยอ๋อเป็นแบงค์เหรอครับโอ้จริงครับแบงค์อะไรครับเนี่ยยังไม่ล้มอีกเหรอเขาจะถามแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้แบงค์ก็จะอยู่ลำบากเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราอยู่กันเนี่ยนะครับเวลาไฟแนนซ์เนี่ยนะครับมีข้อคิดจากพี่มนัสบอกว่าเดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์น่าจะไม่มีปัญหาเนื่องจากบางคนจะเอาภรรยามาค้ำด้วย ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ผมว่ามันจะมีปัญหาหนักกว่าเดิมอ่ะ บางคนไม่ไปถ่ายถอนออกเลยครับกาผ่อนเลยเมียเมอยึดไปเลยหมดเรื่องมาลาวเนี่ยนะครับ พวกเราครับปัจจุบันนั้นเศรษฐกิจเราเป็นเศรษฐกิจขาขึ้นนะครับคือขาขึ้นเมนนะฮะ กำลังเดินขึ้นเมนกันอยู่แล้วเวลาประกาศก็จะบอกว่าขณะนี้พายุ IMF กำลังก่อตัวในทุกหย่อมหญ้าของประเทศไทย เศรษฐีกำลังสับสนคนจนควรอยู่กับที่ห้ามออกจากฝั่งเด็ดขาดนะครับ เศรษฐกิจปัจจุบันนั้นคิดดูนะครับหุ้นเนี่ยนะเหลือแค่400กว่าจุดบางคนนี่ไข้ขึ้นเลยนะฮะหุ้นตกนี่จนสนิทใจไปหาหมอนอนพะงาบพะงาบหมอวัดไข้เสร็จปั๊บเอาประหลอดมาดูโอ้คุณมีไข้นะเนี่ยรู้สึกจะประมาณ39อันนั้นงวงเงี้ย39แล้วหมอถ้า40เคาะขายไปเลยโอ้ ยังอุตส่าห์เอาอีกเนี่ยนะครับ ขนาดป่วยจะตายแล้วเนี่ยนะฮะฉะนั้นปีใหม่ทำอะไรดีเนี่ยผมว่าอย่างนี้ง่ายๆนะครับฉลองกันเลยลืมสิ่งเก่าๆซะหมด มีชีวิตใหม่ มีความรู้สึกใหม่ๆโดยไม่ต้องพึ่งความหวังใหม่นะครับโดย เราสามารถอะไรได้อะไรมันใหม่ก็ใหม่ก็แล้วกันอย่าไปมีเมียใหม่แล้วกันไม่งั้นอาจจะต้องไปเกิดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฉลองเนี่ยเอาแบบประหยัดดีไหมครับกินนมกันมาฉลองว่าปีใหม่กินนมบางคนกินไวน์ ไวน์เนี่ยชื่อมันก็บอกแล้วกินแล้วมีปัญหาที่สุด กินไวน์กินทำไมใช่ไหมกินไวน์กินทำไม ไวน์มันก็แปลว่าทำไมอยู่แล้วจริงไหมพอกินเสร็จก็ต้องไปหาคำตอบคือไป because ต่อจริงไหม ไปนวดทั้งตัวหมดเรื่องหมดราว เปลืองเงินโดยใช่เหตุแล้วคนเมาปีใหม่นี่ทุเรศที่สุดเลยเห็นไหมครับเมาเหมือนเดิมวันนั้นเจออยู่คนไปยืนอยู่หน้าตู้ไปรษณีย์เสร็จเอาเหรียญหยอดตู้ไปรษณีย์หยอดหยอดหยอด แล้วหันไปมองหอนาฬิกาทำไมน้ำหนักลดเร็วจังเลยวะอะไรกันนะ บ้าจริงเลย อะไรกันนักกันหนาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะผมว่าเราประหยัดกันไว้นะครับพยายามร่วมแรงร่วมใจกันบางคนโอ้เวลาจะจีบสาวต้องไปคลับหรูๆไปนั่งโรงแรมหรูหราไม่ต้องเลยผมจะบอกให้นั่งสวนลุมเนี่ยหญ้าแบบเนี้ย จริงไหม สารภาพรักกันไปเลยมีการว่ามือจับต้นขาสาวนะครับผมรักคุณ ผู้หญิง สูงสูงอีกนิดสิคะ
ปกติเวลาองค์การตรวจสอบวางบิลปั๊บแต่ผมจะจ่ายปุ๊บเลย เพื่อนก็บอกโอ้โหคุณนี่รวยเนี่ยวางปั๊บนี่มีเงินจ่ายสดเลยบอกมีข้อแนะนำไหมบอกไม่มีระเบียบกำหนดให้หรอกแต่ว่าเราสามารถจะจ่ายช้า1 เดือนได้เดือนนี้หมุนเงินไม่ทันก็สมทบไปเดือนต่อไปแต่ก็จะโชว์ยอดเดือนที่แล้วค้างเท่านี้เดือนนี้เท่านั้นรวมเป็นเท่าโน้น ปรากฏมีอยู่วันนึงนะครับผมก็เริ่มเคี่ยวมากขึ้นกว่าเดิมผมจะรอจนกว่าจะมีใบเตือนมาถึงจะจ่ายครับ ใบเตือนแต่ก่อนสีฟ้าๆเดี๋ยวนี้สีขาวคิดดูผมคุ้นกับใบเตือนขนาดไหนนะฮะ ผมบรรยายเช้าบ่ายว่างก็ไปจ่ายเองครับคว้าใบเตือนไปพร้อมกับเงินไปถึงที่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี้จ่ายสดเดือนต่อเดือนเคาน์เตอร์นี้มีแฟ้มไปตั้งนะครับจ่ายข้ามเดือนเอายอดให้เขาดูปั๊บเจ้าหน้าที่ก็ดูเจอแฟ้มปั๊บก็เงยหน้าขึ้นมองผมบอกเอ๊ะคุณสุรวงศ์คะ ยอดเงินก็ไม่สูงทำไมถึงจ่ายช้าล่ะคะ ผมอึ้งไปนิดบอกน้อง ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ยนะเก็บเป๋าไว้กินข้าวอะดีที่สุดเลยเนาะ มันแปลได้หลายอย่างนะน้องแปลว่าหนึ่งผมเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบก็ได้สองแปลว่ากระจอกก็ได้ ทีนี้ถ้าน้องจะบอกว่ากระจอกน้องอย่าลืมนะว่า องค์การของน้องตอนก่อตั้งใหม่ๆก็ไปกู้เงินจากต่างประเทศมาก่อตั้งองค์การเหมือนกันเราก็เริ่มมาจากกระจอกเหมือนกันไม่ใช่หรือทำไมอดีตกระจอกทำมาเป็นดูถูกปัจจุบันกระจอกไปได้ ต่อไปนี้เลิกดูถูกกันสักทีเลยครับจนก็มีสิทธิ์รวยได้ครับรวยก็มีสิทธิ์จนได้ครับแต่ความจนความรวยไม่ใช่เป็นที่มาของความเป็นคนครับความเป็นคนอยู่ที่ว่าจิตใจนั้นเคารพผู้อื่นต่างหากแหละครับ
เนื้อต่างเนื้อถ้าได้เอื้อเฟื้อก็เสมือนเนื้อเดียวกันแต่เนื้อต่างเนื้อ ถ้าไม่เอื้อเฟื้อก็เหมือนเสมือนเนื้อในป่า <laughs> ดีไม่ดีเจองูตรงหางอีกนะ <laughs> เพราะฉะนั้น จึงมีความจำเป็นที่ในยุคนี้สมัยนี้นะครับเราจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันได้ทำความเข้าใจกันและทุกสิ่งทุกอย่างต้องโปร่งใสคนจีนบอกว่าเมาซือต่อนั่ง เซ็งซือต่อทีวาย หน้าที่การงานเป็นของพวกเราทุกคนประชาชนรัฐบาลทุกคนแต่ความสำเร็จ อยู่ที่ฟ้าสวรรค์ครับ
อาจารย์สุพลขึ้นมาบอกว่าเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยถ้าเอาเมียไปจำนำเนี่ย พอเผลอ
เขาเอาเมียไปค้ำ
เอาเมียไปค้ำนี่พอเผลอเขายึดเมียไปเลยความจริงเขาอยากให้ยึดนะฮะเราจะต้องเห็นภรรยาของเรานี่มักจะบอกว่าอีตอนเรายังมีชีวิตอยู่นี่ไม่ให้ไปที่ชอบ จะไปไหนที่ชอบไม่ยอมให้ไปพอตายแล้วไปเคาะโลทูไปที่ชอบที่ชอบ ไปเป็นตอนตายทุกทีได้เห็นเลยครับไปเคาะโลไปที่ชอบที่ชอบไอ้ที่ชอบตอนอยู่ไม่ให้ไปพอตายแล้วจะให้ไป นะครับ ก็ปีใหม่อย่าไปตื่นเต้นมาก ทำงานสบายๆ ทำงานแล้วคิดสบายๆอย่าไปตื่นเต้นอย่าไปซีเรียสอย่าไปโอ๊ยอย่างนี้มันจะหม่นหมองทำงานแบบลักษณะที่ว่า เงินดีงานเดินเงินเพลินงานวิ่งเงินนิ่งงานหยุดเงินสงบอย่าชะงัก
เงินหยุดงานชะงัก
เงินพักงานถอยเงินน้อยงานลวนเงินกวนงานเกเงินเกงานกายเงินหายงานยุ่งเงินถุงงานถังเงินตั้งงานดีเงินไม่มีติดหนี้แน่
คือเมื่อกี้ก็พูดกันถึงเรื่องผู้หญิงไปเยอะแยะผู้ชายเนี่ยบางทีชอบใช้ของนอกบ้านนะครับ ใช่ไหม
พูดอย่างกับมีประสบการณ์
คือจริงๆเนี่ยผู้หญิงบางคนเนี่ยถึงขนาดท่านเชื่อไหมครับเอาป้ายติดไว้หัวเตียงเลยกรุณาใช้ของที่ผลิตภัณฑ์อยู่ภายในบ้านเท่านั้น เป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในครอบครัว พอสามีกลับมาเห็นเอาละวะก็มุดเข้าห้องคนใช้นะครับมุดอยู่ในบ้านเลยนะครับ อันนี้เราก็มีวิธีการแก้เพจปัจจุบันต้องไปประหยัดครับสามีบางคนเนี่ยชอบไป เที่ยวนอกบ้านเนี่ยไปนู่นไปนี่อันนี้เราก็พยายามทำบ้านให้เหมือนนอกบ้านได้นะครับก็ใช้วิธีนี้ก็คือแน่ก็เวลาถ้าสามีจะเข้าบ้านก็ต้องมีการจ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ยแน่ จ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์ก่อนเลยนะฮะ เสร็จปั๊บขึ้นไปแม่บ้านก็ขัดถูบีบนวดให้เรียบร้อยนะมันจะให้บรรยากาศเหมือนไปเที่ยวอาบอบนวด พอหมดชั่วโมงปั๊บมีการให้ลูกโทรมาจะต่อเวลาไหมพ่ออะไรเงี้ยนะครับ ผมว่ามันก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราอยู่ในสังคมเนี่ยนะครับต้องประหยัดเยอะสุขภาพท่านก็ต้องรักษาเพราะเมื่อก่อนนี้เวลาเป็นโรคภัยไข้เจ็บบางคนเดินไปหาหมอหมอถามเป็นไรคุณมีโรคอะไรเก๋ๆบ้างไหมคะช่วงนี้ มีการเลือกโรคได้ด้วยนะฮะปัจจุบันมีปัญหาไหมครับเงินทองก็ไม่ค่อยจะมีเข้ามาถึงหาหมอเสร็จหมอถามเป็นไร มีโรคอะไรที่ถูกๆบ้างไหมคะช่วงนี้ ก็พอมีอยู่บ้างนะก็ช่วงนี้ก็เอดแหละ นะทายาแล้วกลับบ้านไปตายที่บ้านได้เลยอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหม มันก็ต้องมีการประหยัดบ้าง บางคนเนี่ยนะครับตามโรงพยาบาลเมื่อก่อนนี่เดี๋ยวนี้มีการติดป้ายนะครับถ้าหากก็ดมยาเสีย500ถ้าดมเต่าเสีย50ก็สามารถสลบได้แบบประหยัดนะจริงไหมครับ บางคนถอนฟันก็ไม่เคยมีการโวยวายดิอะไรครับหมอถอนแป๊บเดียวเอง500ใช่เหรออ้าวเหรองั้นคุณจะเอาถอนช้าๆไหมผมจะโยกไปเรื่อยๆแล้วกันนะ มีอย่างนี้ มันผมว่ามันต้องประหยัดกันพอสมควรนะครับในยุคนี้นะอะไรๆมันก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ข้อสำคัญก็คือผมว่าเราหันกลับมาหาครอบครัวดีไหมครับใครมีภรรยาใครมีสามีก็ขอแสดงความยินดีด้วยเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะไม่ใช่มีกันง่ายๆนะครับผมจะบอกให้แล้วครับ เทียบจากผมเองนี่ป่านนี้ก็ยังไม่เป็นหัวเป็นหางเป็นกลางตลอดตัวเลยเนี่ยนะครับนะแต่เวลามีลูกมีเต้าเนี่ยสบายใจอย่างนี้อาจารย์สุรวงศ์ถามไหมเวลาเด็กๆมาถามอะไรเราก็รู้สึกสบายใจนะบางคนมาคุยกับเพื่อนเธอเธอเธอแม่เราตกงานแล้วล่ะ เหรอเหรอเหรอแล้วแม่เธอเจ็บป่ะล่ะอะไรเงี้ยเนี่ยตกงานมีเจ็บไม่เจ็บด้วยนะครับ ก็มีมันแปลกๆเหมือนกันนะครับเวลามีการคุยต่างๆแล้วเด็กบางคนมันสงสัยแปลกๆอ่ะบางทีถามพ่อครับพี่คนโตก็แต่งงานไปแล้วพี่คนกลางก็แต่งงานไปแล้วเมื่อไหร่พ่อจะแต่งงานสักทีมีการถามเนี่ยนะบอกเฮ้ยพ่อแต่งแล้วลูกเหรอพ่อแต่งกับใครล่ะครับแต่งกับแม่เองไง อะไรพ่อนี่ใช้ไม่ได้เลยอยู่ก็บ้านเดียวกับแม่กินข้าวหม้อเดียวกันยังเอาแม่ทำเมียอีกเหรอ อ๋อ มีการอย่างนี้ด้วยนะฮะ มันก็เป็นความน่ารักภายในบ้านถ้าท่านมีความสดใสอย่างนี้ผมว่านะปีใหม่นะครับเราหันกลับมาดูเพราะคนที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะครับคือพลังใจอันมหาศาลอะไรเข้ามาแล้วมันก็ไปไม่มีอะไรอยู่กับได้เราตลอดมันคือเส้นรอบวงของวงหนึ่งที่เข้ามาสัมผัสกับเราชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็จะแยกออกจากกันไปเพียงแต่ว่าเราต้องเหลือความมีกำลังใจไว้สู้ต่อเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนครับ
ที่ชักชวนกันทั้งหลายบอกว่าให้หันกลับมา ใช้ผลิตภัณฑ์ในบ้านกันบ้างอะเนี่ยนะคะ สงสัยจังเลย แล้วก็ให้ใช้นโยบายว่า สร้างบรรยากาศให้เหมือนนอกบ้านซะ เข้ามาก็เช็คที่เคาน์เตอร์ก่อนอะไรจองคิวกันเพลอๆภรรยาจะควักเงินทอนให้นี่ยุ่งนะอาจารย์ <laughs>